คลิปนี้เรามาดูการปลดรหัสล็อกหน้าจอของมือถือ Pixel กัน อ่าอาการก็คือ Pixel ลืมรหัสล็อกหน้าจอนะครับ ถ้าลืมรหัสล็อกหน้าจอเนี่ย เราจะมีวิธีการล้างรหัสยังไงเอามาดูกัน ขั้นแรกเลยปิดเครื่องให้สนิทนะครับ จากนั้นกดลดเสียงแช่ไว้แล้วกดปุ่มเปิดแช่ตามครับ อ่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นลักษณะแบบนี้ ทีนี้ท่านสังเกตตรงนี้นะ เนี่ยมันจะมีรายละเอียดแจ้งทีนี้ดูตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าให้เรากดเพิ่มเสียงลดเสียงเพื่อทำการเลือกสลับเมนูเห็นไหมเมนูที่เปลี่ยนคือตรงนี้นะ เห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้มันจะเปลี่ยน ให้เราทำการกดลดเสียงลดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อทำการเลือกในโหมด Recovery แบบนี้นะครับเนี่ยดูคำว่า Recovery Mode พอได้ตรงนี้ให้กดปุ่มเปิดหนึ่งครั้งครับป๊าบเข้าไปเห็นไหมอ่าจากนั้นก็รอมือถือบูตครับบูตเข้าโหมด Recovery ทีนี้ พอเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเหมือนกับตุ๊กตานอนแบบนี้เลยอ่าทีนี้นะครับมันไม่ขึ้นเมนูให้เราทำการสั่ง Wipe Data หรือ Wipe Data นะ เราจะทำยังไงทีนี้ วิธีการให้เรากดเพิ่มเสียงกับเปิดย้ำลดเสียงกับเปิดย้ำแบบนี้นะครับ ย้ำสลับไปสลับมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยเพิ่มเสียงเปิดลดเสียงเปิดอะไรประมาณนี้ลดเสียงเพิ่มเสียงประมาณนี้นะ กดสลับไปสลับมานะครับ เพื่อดึงโหมดขึ้นมานั่นเองนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับตอนนี้เราก็กดย้ำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอมันบูตขึ้นมา เนี่ยครับเห็นไหมขึ้นละ พอขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราใช้ลดเสียงนะครับ ใช้ลดเสียงเลื่อนลงนะลดเสียงเลื่อนนะ กดลดเสียงปั๊บปั๊บนะ เลื่อนลงมานะครับนะเลื่อนลงมา เสร็จแล้วพอเลื่อนมาให้เราเลือกคำว่า Wipe Data หรือ Wipe Data ทับ Factory Reset นะครับ จากนั้นกดปุ่มเปิดหนึ่งครั้งครับปั๊บนี่เห็นไหมแล้วใช้ลดเสียงเลื่อนลงอีกครับลดเสียงเลื่อนลงปั๊บเข้าไป แล้วเลือก Factory Reset ก็กดปุ่มเปิดยืนยันจากนั้นตัวมือถือก็จะทำการสั่ง Reset คืนค่าโรงงานเห็นไหมนะครับเนี่ยมันจะขึ้น Formatting Data อะไรพวกนี้ใช่ไหมรายละเอียดตรงนี้อ่าจากนั้นมันจะไปอยู่เมนูบนสุดเลยก็คือ Reboot เห็นไหมครับ Reboot System ให้เราทำการกดปุ่มเปิดหนึ่งครั้งเพื่อ Reboot จากนั้นตัวมือถือก็จะทำการเซตค่าเครื่องใหม่ครับทีนี้ ขึ้นอยู่กับการทำงานของตัวเครื่องว่าจะเร็วแค่ไหนนะ มือถือ Pixel เนี่ยเป็นมือถือที่ทำงานเร็วนะนะครับ ดังนั้นจะใช้เวลาแป๊บเดียวอ่ะตอนนี้ก็รอสักครู่นะครับ หลังจากมือถือบูตขึ้นมาทีนี้จะเหมือนเครื่องใหม่แกะกล่องนะครับ เราก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่ได้เลย ก็ยืนยันเมลเดิมที่เคยใส่รหัสล็อกหน้าจอ รหัสล็อกหน้าจอมันจำไม่ได้นะ ก็ใส่เมลเดิมที่เคยใส่นะครับ เพื่อยืนยันตัวตนนั่นเอง โอเคครับ ก็มาฝากกัน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ